หลวงพ่อพระสิงห์เด่นสง่า ยางพาราเขียวขจี ผ้ามัดหมี่ไม่เป็นรอง สวนฟักทองอร่ามตา แหล่งพันธุ์ปลาหนองกุดทิง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกก่อง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินหมู่บ้านจัดการสุขภาพบึงกาฬ 5D พลัส ประจำปีพุทธศักราช 2566 ด้วยความยินดียิ่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกก่อง มีเขตพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด 9 หมู่บ้าน มีจำนวนประชากรทั้งหมด 7,832 คน แบ่งเป็นชาย 4,047 คน และหญิง 3,785 คน โดยมีจำนวนหลังคาเรือนทั้งหมด 1,487 หลังคาเรือน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร รับจ้าง และค้าขาย ข้อมูลทั่วไป ตำบลโคกก่อง บริหารราชการท้องถิ่น โดยมีเทศบาลตำบลโคกก่องบริหารราชการ มีวัด 15 แห่ง โรงเรียนขยายโอกาส 2 แห่ง โรงเรียนประถมศึกษา 7 แห่ง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 2 แห่ง อาณาเขต ทิศเหนือติดกับประเทศลาว ทิศใต้ติดกับตำบลโนนสมบูรณ์ ทิศตะวันออกติดกับตำบลชัยพร ทิศตะวันตกติดกับตำบลบึงกาฬ ทางด้านบุคลากรสาธารณสุข นำโดยนายสุพัฒน์ ตวงศิลป์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกก่อง มีบุคลากรรวมทั้งหมด 9 คน แบ่งเป็นสายวิชาชีพ 6 คน สายสนับสนุน 3 คน และอสม 128 คน หมู่บ้านจัดการสุขภาพบึงกาฬ 5D พลัส ตำบลโคกก่อง อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ บ้านโนนสา ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลโคกก่อง อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ซึ่งเป็นหมู่บ้านต้นแบบด้านการจัดการสุขภาพทุกมิติของตำบลโคกก่อง บ้านโนนสา มีจำนวนประชากรทั้งหมด 916 คน แบ่งเป็นเพศชาย 435 คน เพศหญิง 481 คน ซึ่งมีผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง 3 คน และผู้พิการ 19 คน โดยมีนายไทย พันพิลา เป็นผู้ใหญ่บ้านโนนสา และเป็นผู้นำชุมชนในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตในระดับหมู่บ้าน อาทิเช่น จัดประชุมประจำเดือนทุกเดือน พร้อมทั้งแต่งตั้งแกนนำในการขับเคลื่อนสุขภาพของชุมชนบ้านโนนสา เป็นแกนนำในการพาชาวบ้านพัฒนาสิ่งแวดล้อมของบ้านโนนสาเป็นประจำทุกเดือน และจัดเวทีประชาคมเพื่อค้นหาปัญหาของชุมชนบ้านโนนสา โดยปัญหาหลักของชุมชนได้แก่ ปัญหายาเสพติด และปัญหาผู้ป่วยจิตเวช และได้มีการจัดการกับปัญหาทันที โดยมีการอบรมชุมชนยั่งยืน แก้ปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร มีการเดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลกในชุมชน เพื่อให้ชาวบ้านโนนสาตระหนักถึงปัญหายาเสพติด และมีการจัดกิจกรรมนันทนาการร่วมกันเพื่อลดภาวะเครียดของคนในชุมชน Good Choice การสร้างทางเลือกดี บ้านโนนสา มีการจัดทำฐานข้อมูลร้านค้าในชุมชน โดยจะสำรวจร้านค้าในชุมชนทุกๆปี ซึ่งในปีพุทธศักราช 2566 นี้ บ้านโนนสามีร้านขายของชำจำนวน 6 ร้าน ร้านอาหาร 1 ร้าน และร้านแผงลอย 1 ร้าน มีการออกให้ความรู้แก่คนในชุมชน เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ แก่ประชาชนและผู้ประกอบการในชุมชนทุกปี พร้อมทั้งมีเครือข่ายในการตรวจเตือน เฝ้าระวังร้านค้าในชุมชน พร้อมทั้งพัฒนาร้านค้าในชุมชน เป็นร้านที่มีคุณภาพ เพื่อให้คนในชุมชนเข้าถึงผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพต่อไป Good Nutrition โภชนาการดี มีการประเมินการเจริญเติบโต และภาวะโภชนาการของเด็กแรกเกิด เด็กโต วัยรุ่น วัยทำงาน และวัยชรา รวมทั้งประเมินภาวะโภชนาการของกลุ่มปกติ กลุ่มเตี้ย กลุ่มผอมกว่าเกณฑ์ และกลุ่มอ้วน หลังจากมีการคัดกรองของทุกกลุ่ม ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกก่อง มีการแก้ไขปัญหาภาวะทุพพโภชนาการที่เหมาะสมตามวัย เช่น การส่งเสริมการเจริญเติบโตในวัยเรียน โดยการจัดทำโครงการอบรมให้ความรู้แก่ครู ผู้ปกครอง และนักเรียน ในการรับประทานอาหารที่เหมาะสมตามวัย ให้คำแนะนำกลุ่มเสี่ยง และผู้ป่วยโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย และการรับประทานยาตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด มีการกำกับการรับประทานยาเม็ดเสริมธาตุ และให้คำแนะนำการบริโภคอาหารที่เหมาะสมในกลุ่มหญิงตั้งครรภ์ Good Teeth สุขภาพฟันดี มีการพัฒนาศักยภาพหมอคนที่2ในการดูแลสุขภาพช่องปากผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียง และถ่ายทอดไปยังหมอคนที่1และ Caregiver เพื่อเยี่ยมให้ความรู้แก่ผู้ดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง แล้วมีการส่งต่อมายังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เพื่อรักษาต่อไป มีการใช้ teledentistry เพื่อส่งต่อการรักษาสุขภาพช่องปากของคนในชุมชนไปยังโรงพยาบาลแม่ข่าย Good Health กายใจดี มีกิจกรรมเล่นเปลี่ยนโลก โดยวิธี free play คือปล่อยให้เด็กมีเวลาเล่นตามอัธยาศัยทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเล่นกีฬา การละเล่นพื้นบ้าน และการพัฒนาศิลปะ เพื่อเสริมสร้างให้เด็กมีพัฒนาการสมวัย สูงดีสมส่วน มีทักษะชีวิตที่พร้อมจะเจริญเติบโตในสังคมต่อไป มีการส่งเสริมการออกกำลังกาย Fun for Fit Aerobic ท้าฝัน ร่วมกับโรงเรียนในพื้นที่ตำบลโคกก่องทุกแห่ง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนออกกำลังกายเป็นประจำ มีการดำเนินงานก้าวท้าใจ และส่งเสริมการออกกำลังกายของประชาชนชาวโคกก่อง มีการส่งเสริมการออกกำลังกายแบบ E75 ยืดเหยียด รำไม้พอง ในกลุ่มผู้สูงอายุ พระสงฆ์ และแม่ชี มีการคัดกรองภาวะซึมเศร้าในกลุ่มเสี่ยง ด้วยแบบคัดกรอง 2Q 9Q พร้อมทั้งอบรมให้ความรู้แก่กลุ่มเสี่ยง อสม และประชาชน หลักสูตรการปฐมพยาบาลทางใจ โดยการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้มีส่วนร่วมของคนในชุมชน Good Environment สิ่งแวดล้อมดี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกก่อง มีการส่งเสริมให้ร้านค้า สถานประกอบการในพื้นที่ พัฒนาร้านอาหารให้ได้ตามเกณฑ์ Clean Food Good Taste โดยประชาสัมพันธ์ให้ผู้ประกอบการ และผู้สัมผัสอาหาร เข้าอบรมเพื่อขอขึ้นทะเบียน Clean Food Good Taste บ้านโนนสา มีการพัฒนาสิ่งแวดล้อม โดยมีแกนนำพัฒนาโนนสา เช่น การจัดทำธนาคารขยะเพื่อเสริมสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน การนำวัสดุเหลือใช้ เพื่อประยุกต์ใช้เป็นหมวกและเสริมสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน ส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนจัดทำหลุมขยะเปียก มีทีมพัฒนาหมู่บ้านช่วยดูแลขยะมูลฝอย และตัดหญ้ารอบหมู่บ้านเป็นประจำทุกเดือน เพื่อลดการก่อโรคของแมลง โรคไข้เลือดออก และมลพิษทางอากาศ Plus นายไทยพันพิลา ผู้ใหญ่บ้านโนนสา ซึ่งเป็นบุคคลต้นแบบด้านการสื่อสาร โดยมีการกระจายข่าวสารทางสาธารณสุข ข่าวสารราชการ และข่าวสารทั่วไป ให้แก่คนในชุมชนบ้านโนนสารับรู้ทุกวันผ่านทางหอกระจายข่าวหมู่บ้าน กลุ่ม Facebook และกลุ่มไลน์ของหมู่บ้าน มีการเข้าถึงสื่อสุขภาพบึงกาฬ 5D Plus ของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองบึงกาฬ และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ พร้อมทั้งเผยแพร่ให้แก่คนในชุมชนได้รับทราบข่าวสารโดยทั่วกัน และมีการประเมินความรอบรู้ผ่านแพลตฟอร์มบึงกาฬ 5D Plus ทุกปี เป็นชุมชนต้นแบบด้านการสร้างเสริมสุขภาพ เพื่อให้ชุมชนที่สนใจมาเรียนรู้กระบวนการดำเนินงาน และเครือข่ายที่เข้มแข็งของชุมชนบ้านโนนสา ท้ายที่สุดนี้ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกก่อง พร้อมทั้งเครือข่ายในตำบล ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินหมู่บ้านจัดการสุขภาพบึงกาฬ 5D Plus และขอเรียนรู้คำแนะนำจากคณะกรรมการ เพื่อพัฒนาการดำเนินงานของชาวตำบลโคกก่องให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ขอขอบคุณครับ